โยมเอ๋ย บางครั้งชีวิตของเราก็เจ็บจากสิ่งที่ไม่ควรเจ็บ เราผิดหวังจากคนที่คิดว่าควรดี เราท้อจากคนที่คิดว่าควรเมตตา แม้กระทั่งบางคนผิดหวังจากพระ แล้วก็หมดศรัทธาในธรรมไปทั้งชุด แต่วันนี้อาตมาขอชวนทุกคน วางความเจ็บนั้นเบาๆลงก่อน แล้วลองฟังด้วยใจสงบๆว่า ความผิดหวังที่เรามีต่อคน ไม่ใช่ความผิดของธรรม เพราะตัวธรรมไม่เคยทำให้ใครผิดหวังสักครั้งเดียว มีแต่คนที่ยังไม่สมบูรณ์แบบที่พลาดที่เผลอที่หลง แต่ธรรมะนั้นบริสุทธิ์และตั้งอยู่อย่างนั้นมาตลอด วันนี้เราจะค่อยๆพาใจกลับมา จากการยึดคนสู่การยึดธรรม เพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นอย่างแท้จริง ในโลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แม้แต่พระภิกษุก็ยังต้องฝึก ต้องระวัง ต้องรักษาใจ คนที่เราคิดว่าดีก็อาจพลาด คนที่เราคิดว่าน่าเชื่อถือก็อาจเผลอ ความจริงคือมนุษย์ทุกคนผิดได้ แต่หลายคนกลับยึดคนมากกว่าธรรม พอคนพลาดก็หมดศรัทธาทั้งหมด ทั้งที่ธรรมะไม่ได้ผิดเลยแม้แต่น้อย โยมเอ๋ย แม้คนจะเปลี่ยน แต่ธรรมไม่เคยเปลี่ยน แม้คนจะดีบ้าง ไม่ดีบ้าง แต่สัจธรรมเรื่อง กรรม เหตุและผล ทุกข์ การปล่อยวางยังคงจริงและใช้ได้ทุกยุคทุกเวลา ธรรมะไม่เคยทำให้ใครผิดหวังสักครั้งเดียว สิ่งเดียวที่ผิดหวังคือ คาดหวังกับคนมากเกินไป เพราะเราคาดหวังความดีแบบเต็มร้อย เราตั้งใจเชื่อ เราเปิดใจ แต่เมื่อเขาพลาดเพียงนิดเดียว เราเจ็บเกินกว่าคนทั่วไปจะทำให้เจ็บ ความเจ็บนั้นไม่ใช่สัญลักษณ์ของธรรมที่ไม่ดี แต่เป็นสัญลักษณ์ว่า เรายึดคนมากกว่าธรรม การเลือกยึดคนไม่ใช่เลิกเคารพ แต่เป็นการรู้ว่า ใครก็คือคน ใครก็พลาดได้ ใครก็หลงได้ เราเคารพได้ แต่ไม่ต้องยึดถือจนชีวิตสั่นคลอนได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมวินัยจักเป็นศาสดาแทนเรา หมายความว่า ตัวธรรมสำคัญกว่าตัวบุคคล เมื่อเราศึกษาด้วยตัวเอง เข้าใจด้วยตัวเอง ปฏิบัติด้วยตัวเอง เราไม่ต้องอาศัยความสมบูรณ์แบบของใคร เพื่อให้ใจก้าวหน้าอีกต่อไป การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ต้องเข้าวัดทุกวัน ไม่ต้องนั่งสมาธิข้ามคืน เพียงเริ่มจากการเห็นใจตัวเองชัดขึ้น หิวก็รู้ว่าหิว โกรธก็รู้ว่าโกรธ กลัวก็รู้ว่ากลัว รู้เฉยๆอย่างอ่อนโยน แค่นี้ก็เริ่มเดินบนเส้นทางธรรมแล้ว ปล่อยวางไม่ได้แปลว่าเลิกหวังดี แต่คือการวางความคาดหวังที่เกินไป แล้วกลับมารักษาความดีของตัวเอง ใครผิดคือกรรมของเขา เราไม่เก็บมาเผาใจ เราเลือกจิตที่เบา เราก้าวต่อด้วยศรัทธาที่ตั้งมั่นอยู่กับธรรม โยมทั้งหลาย ลองสังเกตนะ เวลายึดคนชีวิตเราผูกกับอารมณ์เขา เขาดี เราดี เขาแย่ เราพัง แต่เมื่อยึดธรรมใจเราตั้งอยู่กับความจริง กับเหตุผล กับความสงบ ไม่ว่าคนจะเปลี่ยนยังไง เราก็ไม่สั่นง่ายเหมือนเดิม ศรัทธาจริง คือศรัทธาในความจริง ศรัทธาในเหตุผล ศรัทธาในความดีที่เราฝึกเอง และศรัทธาว่าถ้าเราทำดีอย่างสม่ำเสมอ ผลดีต้องมาถึงแน่นอน แม้ช้าแต่ไม่เคยหายไป แค่เปลี่ยนจากยึดคนเป็นยึดธรรม เราก็จะเจ็บน้อยลงครึ่งหนึ่งของชีวิต ใจจะนิ่งขึ้น ความหวังจะกลับมา ความศรัทธาจะมั่นคงกว่าเดิม และเราจะรู้ว่าไม่มีใครสามารถพรากความสงบจากเราได้ ถ้าเราถือธรรมไว้ที่ใจ จำไว้นะโยม คนอาจทำให้เราผิดหวัง แต่ธรรมไม่เคยทำให้ใครพัง อย่าให้ความผิดพลาดของใครมาแย่งความสงบจากหัวใจเราไป ขอให้เรายืนบนความดีของตัวเอง หันกลับมาฝึกใจ ลมหายใจหนึ่งหนึ่งที่รู้ทัน คือการเดินเข้าใกล้ความพ้นทุกข์ไปอีกก้าว ขอให้ใจของทุกคน พึ่งธรรมและพบกับความสงบที่ไม่มีใครพรากไปได้ สาธุ